นั่นแหละน่าเล่นอันนั้นแหละ
โอ้น่ารัก
เฮ้ยแม่เหล็กมาใหม่น่าเล่นมาก
วัดแต่
เอาไหมเอาไหมเอาให้สองเล่มก็ได้
ถ้างั้นขออีก อย่าง คือ
โลลิปป๊อป โอ้ยลูกอมปืนลูกอม
สีนี้ด้วย
จะเอาอะไร
อยากได้สอง HarpHi TV HarpHi TV
นั่นแหละน่าเล่นอันนั้นแหละเฮ้ยแม่เหล็กมาใหม่น่าเล่นมาก
วัดแต่
เอาไหมเอาไหมเลือกได้เล่มหนึ่งให้เล่มหนึ่ง
เอา อยากได้สอง อยากได้
ไม่เหรอสองเล่มเลยเหรอ
อยากได้สอง อยากได้สอง อยากได้สาม
ไม่ได้เล่มละ30 บาท
ได้แค่หนึ่งเล่ม
ให้สองเล่มก็ได้
ถ้างั้นขออีก อย่างนึงอยากเอาแค่นี้นะ
ซื้อไว้วิธีอะไร
จริง
จ้างั้น
ไหนหนูเอาไหนคะขอดูก่อน เอาสองลายนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
น้องอยากได้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ด้วยไหมเซฮาย เฮ้ยเฮ้ยไอกล่อง Care Bear คืออะไรนั่นน่ะ ทำคลิปไฮ
พี่คะ อันนี้มันคืออะไร
สมุดโน้ตเฉยๆค่ะเซฮาย เอาอะไรกันแน่คะ
เอาสองลายนี่
อันนั้นน่ะ
อันนี้
กล่อง Care Bear คือทำคลิปเหรอเฮ้ยปืนอะไรอะฮะ
คือ
Lollipop โอ้ยลูกอมปืนลูกอม ปืนลูกอม ดูฝั่งนู้นชินจัง ของสุ่มเยอะมาก
อยากได้อันนี้ อยากได้ อีกอย่างหนึ่ง
มันไม่ได้ตอนแรกจะให้แค่หนึ่งอย่าง
อยากได้
ตอนแรกจะให้หนึ่งอย่างนะเนี่ย อันนี้เห็นว่าขอสองนี่มันมีก็เลยให้สองนะเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เป็นเพื่อนกันเล่นไง
ถ้างั้นได้อันนี้
อะไรก็อะไรอ่ะ
กล่องสุ่มลาบูบูจิ๋ว
กล่องลาบูบูจิ๋ว30 บาท
มีสีนี้ด้วย
จะเอาอะไร
อยากได้สอง
ไม่ได้ได้กล่องเดียว
โอเค อันนี้มันจะมีแบบ อันนี้จะเป็น
เอาเลือกสีเลือกกล่องมา
กล่องนี้ไม่
สั่นดูดิสั่นดูดิ
มันจะสั่นได้ไหมมันจะไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกัน
เอาสีอะไร
เอาสีเหลือง
ตัดสินใจแล้วใช่ไหม นี่50นะกล่องใหญ่ ก็มีนี่
ว้า
กล่องใหญ่ 50
ว 30 บวก 30 บวก 30ได้เท่าไหร่
วันนี้ร้านเขามีแบบมาแบบมินิมินิ มาแบบมินิมินิ อ่ะให้พี่เขาใส่ถุงจ่ายตังค่ะ
แม่ใส่ถุง
จ่ายตังค่ แกะถุงน้องไฮ โอเค
เป็น60 บาท
แกะเลย
ทำอะไรกันนี้สกีบิดี้ ทำอะไรกันสกีบิดี้ มาไกลจัง มาไกลจังเลยสกีบิดี้ อ่าฮะ คุณบอกว่าอะไรนะคุณบอกว่าอะไร คุณบอกว่าอะไรนะ คุณบอกว่าอะไร อืม บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ